สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่จังหวัดปราจีนบุรีกันครับเพื่อนๆนะครับผมพอดีผมไปได้เหรียญพระนิรันตรายนะครับของจังหวัดปราจีนบุรีมารุ่นหนึ่งครับเพื่อนๆก็เลยลองเอามาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ นี่นะครับ กับด้านหน้าเป็นรูปของพระนิรันตรายครับเพื่อนๆนะครับ ส่วนด้านหลังครับ นะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหลังก็มีข้อความไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆนี่นะครับเดี๋ยวขยายซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ มีข้อความเขียนไว้ว่าที่ระลึกนะครับในการเสด็จนะครับทรงวางศิลาฤกษ์นะครับ อาคารเรียนนะครับ ศูนย์การศึกษาคณะสงฆ์ปราจีนบุรีครับเพื่อนๆนะครับ และทรง หล่อสร้างพระนิรันตรายครับ มีนาคม 2513 ครับเพื่อนๆนี่ครับนี่นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆพอจะจำได้ไหมครับว่าผมเคยเอาพระนะครับของคณะสงฆ์ปราจีนบุรีมาเลื่อนไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ลองรับชมไปครั้งแล้วนะครับ เหรียญหนที่แล้วเป็นเหรียญยอดขุนพลนะครับสันติสุขนะครับปี 2515 ครับนะครับมาเอามาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันไปแล้วครับ ก็ของคณะสงฆ์ปราจีนบุรีจะสร้างเหมือนกันครับนะครับเพื่อนๆนะครับครั้งนั้นมัน ปลุกเสกวันที่ 4 มีนา 2515 นะครับ เพื่อหาทุนนะครับเพื่อการศึกษาแก่พระสงฆ์ทั่วไป และสร้างอาคารเรียนศูนย์การศึกษาคณะสงฆ์ปราจีนบุรีครับนะครับก็แปลว่าปี 15 ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับก็มีการสร้างเหรียญขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับเหรียญนี้เป็นการวางศิลาฤกษ์จะสร้างนะครับ ก็ปี 15 ก็คือสร้างจริงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับครับก็เกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกก็มีหลวงพ่อเอียแห่งวัดบ้านด่านนะครับ เป็นประธานในฝ่ายสงฆ์นะครับ ปลุกเสกนะครับร่วมกับเกจิคณาจารย์นะครับของจังหวัด คณะสงฆ์ของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็มีเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงอีกหลายท่านเข้าร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ อย่างเช่นว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ หลวงปู่ทิมอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆบางท่านก็บอกว่ามีเจ้าคุณนอนอธิษฐานจิตให้ด้วยครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ ลำพังแค่หลวงพ่อเอียแห่งวัดบ้านด่านนะครับ เทพเจ้าแห่งเมืองหน่อไม้ไผ่ตรงนี่ก็ถือว่าสุดยอด เกจิท่านหนึ่งอยู่แล้วนะครับเพราะตามประวัติเนี่ยท่านมีอาจารย์ถึง 33 รูปนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ที่เก่งๆเลยนะครับ มีอยู่2ถึง2องค์2รูปนะครับ นั่นก็คือนะครับหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่านั่นเองนะครับ ซึ่งตามประวัติก็สามารถมี คุมกสิณดินน้ำลมไฟได้ครับ นะครับ ระเบิดน้ำได้นะครับนี่นะครับ ก็ นะครับหลวงพ่อเอียท่านนับถือเป็นอย่างสูงเลยครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็คือนะครับพระอาจารย์โกลั่นฟ้านะครับ แห่งวัดภูเขาควายครับ อาจารย์โกลั่นฟ้าวัดภูเขาควายนี่ท่านเป็นศิษย์ของสาย สมเด็จลุนนะครับ สมเด็จลุนหนึ่งซึ่งครั้งหนึ่งหลวงปู่สุขเคยกล่าวถึงนะครับ ให้หลวงพ่อเอียได้รับทราบนะครับ ว่าเผลอๆจะเก่งกว่าหลวงปู่สุขด้วยซ้ำครับนี่นะครับก็แค่มีอาจารย์แค่สองท่านนี้เป็นอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้หลวงพ่อเอียเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ว่าหลวงพ่อเอียจะเก่งกาจนะครับ เรื่องวิชาอาคมมากขนาดไหนนะครับ เหรียญพวกนี้นะครับเรื่องความเหนียวไม่ต้องห่วงเลยนะครับนี่ครับเหรียญพระนิรันตรายรุ่นนี้นะครับ เรื่องการแก้คุณสงคุณไสยของไม่ดีอะไรต่างๆนะสิ่งอัปมงคลนะครับ หายห่วงเลยครับเพื่อนๆนี่ครับมีเหรียญรุ่นนี้เหรียญเดียวครับเพื่อนๆแล้วก็ ปัจจุบันนี้เขาบอกว่าเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากมายด้วยครับเพื่อนๆนะครับนี่ครับเหรียญรุ่นนี้ครับ นี่ครับท่านใดมีก็นะครับท่านใดมีก็เก็บไว้ดีนะครับเพื่อนๆท่านใดเจอนะครับอย่าให้หลุดมือครับเพื่อนๆนี่ครับเพราะว่าปัจจุบันก็ยังราคาไม่แรงนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ปลุกเสกโดยหลวงพ่อเอียแห่งวัดบานด่านนะครับ ยุคแรกๆเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับยุคแรกๆเลยครับ นี่นะครับนี่ครับบางคนไม่ทราบครับหลุดมือไปง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ด้านหน้าเป็นรูปของพระนิรันตรายนะครับนี่นะครับพระนิรันตราย แล้วพระนิรันตรายเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับจังหวัดปราจีนบุรียังไงเพื่อนๆทราบไหมครับ ทราบไหมครับ เอาจริงๆแล้วนี่ประวัติเลยเกี่ยวข้องโดยตรงเลยครับเพื่อนๆเพราะว่านะครับพระนิรันตรายนะครับ ตาม ก็เป็นพระพุทธรูปโบราณองค์หนึ่งของไทยนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วเป็นพระพุทธรูปสององค์ซ้อนกันนะครับเพื่อนๆนะครับปัจจุบันนี้ประดิษฐานอยู่ที่หอพระสุราลัยพิมานในพระบรมมหาราชวังนะครับ แล้วก็ตามประวัติเลยเนี่ยครับเขากล่าวไว้ว่า ในร่างตราสารเมืองฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งเป็นเอกสารชั้นต้นเมื่อปี 2399 นะครับ กล่าวว่านายปันและนายอินนะครับสองพ่อลูกนะครับนี่นะครับ ไปขุดร่อนทองที่ดงศรีมหาโพธิ์ครับ นี่ครับไปขุดร่อนทองที่ดงศรีมหาโพธิ์ครับ นะครับดงศรีมหาโพธิ์ครับ ครับแล้วก็ไปเจอพระทองคำองค์นี้ขึ้นนั่นเองครับเพื่อนๆนะครับดงศรีมหาโพธิ์อยู่วัด อยู่ที่ปราจีนบุรีนี่เองครับเพื่อนๆนะแล้วก็ได้นำไปให้พระเกรียงไกรกระบวนยุทธนะครับปลัดเมืองฉะเชิงเทราพระเกรียงไกรกระบวนยุทธจึงบอก กรมการและพระยาวิเศษลือชัยเจ้าเมืองฉะเชิงเทรานะครับกรมการเมืองฉะเชิงเทราทั้งหลายจึงพร้อมใจกันทูลเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ครับนี่ครับนะครับ นี่ครับแล้วก็ส่วนชื่อของพระนิรันตรายนี่มีที่มาอย่างนี้ครับมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ พระองค์นี้นะครับได้ถูกอัญเชิญมาประดิษฐานที่หอเสถียรธรรมปริตนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับได้มีขโมยมาขโมยของซึ่งขโมยหยิบพระกริ่งทองคำไปนะครับแต่ว่าพระทองคำองค์นี้ขโมยไม่หยิบครับเพื่อนๆนะครับ เรื่องนี้พอทราบถึงในหลวงรัชกาลที่ 4 ท่านจึงพระราชทานนามใหม่ให้ว่าพระนิรันตรายนะครับและโปรดเกล้าให้หล่อองค์ใหม่ครอบองค์เดิมมาจนถึงทุกวันนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับ องค์เดิมนี่มีขนาด ความกว้าง3นิ้วนะครับแต่องค์ใหม่นี่ความกว้าง 5.5 นิ้วครับความสูง4นิ้วครับนะครับส่วนไอ้ร่มโพด้านหลังนี่ก็คือทำขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาใหม่ทีหลังนะครับ ไม่มีนะครับตัวองค์พระนิรันตรายเดิมจะไม่มีนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับตามประวัติก็เกี่ยวข้องโดยตรงกับ จังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองครับพระนิรันตรายครับเพื่อนๆนี่ครับ ครับ นี่นะครับท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ลองมาเอามาให้ลองมาเปรียบเทียบกับของผมได้นะครับ ขนาดความกว้าง2 เซนนะครับนี่ครับพอดี2 เซนนี่คือพอดีกับเหรียญบาทเหรียญ1 บาทพอดีเลยนะครับความกว้างนะครับนี่ครับ ความสูงก็ 3.6 เซนครับเพื่อนๆนะรวมหูด้วยนะครับ ส่วนความหนาประมาณ 1.5 มิลครับเพื่อนๆนี่นะครับ นะเป็นเหรียญ ปั๊มนะครับขึ้นรูปด้วยมือนะครับรายละเอียดต่างๆเป็นแท่งคมชัดเห็นเป็นเส้นละเอียดคมชัดมากมายเลยครับนะมีขอบยกขอบด้านหน้าและด้านหลังนิดนึงนะครับที่ขอบข้างนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญลักษณะเหรียญเรียบนะครับไม่มีเป็นแอ่งอะไรเลยนะครับนี่นะครับ เป็นรูปของพระนิรันตรายนะครับอยู่บน ร่มโพนะครับนะฮะมีร่มโพอยู่ด้านหลังนะครับนี่นะครับแล้วก็ข้างหลังก็ มีข้อความนะครับว่าสุจิปุรินะครับเป็นหัวใจของนักปราชญ์นั่นเองเพราะว่าเป็นนักสร้างอาคารเรียนศูนย์การศึกษานะครับเกี่ยวนี่คือหัวใจนักปราชญ์นะครับสุจิปุรินะครับ ส่วนตรงกลางเป็นอักขระขอมครับอยู่ใน ดอกบัวนะครับทรงกลมดอกบัวนะครับ อักขระขอมนะครับเขียนว่านี่ครับ ตัวนี้ตัวอะนะครับนี่ตัวเรือสองตัวคือตัวอะนะฮะแล้วก็สังนะครับวิสุนะครับโลปุสะปุพะครับนี่มันเขียนเป็นโสจริงๆต้องโลนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัดเรียบสวยงามนะครับ รายละเอียดต่างๆละเอียดคมชัดเลยนะครับ นี่ครับบล็อกด้านหลังนี่เท่าที่เจอมีบล็อกเดียวนะครับตรงบริเวณนี้จะเห็นเป็นขีดนะครับนี่เส้น ตรงนี้คมๆนะครับปลายปลามีเส้นคมๆนะครับ นี่นะครับ ตัวถ้าเพื่อนๆส่องดูพระตัวจริงนะครับเพื่อนๆจะเห็นเป็นเส้นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับคมๆเยอะแยะมากเลยครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับตรงนี้จะมียกขอบด้วยนะครับมีขอบมีเป็นบ่าเหรียญตรงบริเวณตรงนี้นะครับใกล้ตำแหน่งรูเจาะนี่นะครับมีเป็นบ่าด้วยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหน้าบล็อกส่วนบล็อกด้านหน้านี่บางท่านแยกเป็น3บล็อกนะครับเพื่อนๆ คือบล็อกธรรมดานะครับนะบล็อกธรรมดา ตัวสระอีนี่จะกลวงนะครับบล็อกธรรมดาตัวสระอีจะกลวง แล้วก็บล็อกสายฝนนะครับสระอีกลวงเหมือนกันนะครับแต่มีเส้นสายฝนขึ้น วิ่งในนี้เต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆนะฮะบล็อกสายฝนแล้วก็บล็อกนอขีดครับมีเส้นตรงนี้วิ่งขึ้นมาเห็นไหมครับนี่ครับบล็อกนอขีดนะครับ ส่วนบล็อกนอขีดนี่สระอีจะตันครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ บล็อกแรกนะครับบล็อกธรรมดานะครับบล็อกสายฝนนี่ปลายนอหนูนี่จะชนสระอีนะครับ ส่วนบล็อกนอขีดนี่นอหนูจะไม่ชนสระอีนะครับ ปลายนอหนูนะครับนี่ครับ ก็แยกได้ด้านหน้าแยกได้3บล็อกครับคร่าวๆนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เนื้อปัจจุบันนี้ผมเจอมีเนื้อนี้เนื้อเดียวเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ เป็นเนื้อทองเหลือง ชุบนิกเกิลครับเพื่อนๆนี่ครับทองเหลืองชุบนิกเกิลครับ นี่นะครับทองเหลืองชุบนิกเกิลครับเพื่อนๆนะครับสภาพเหรียญนี้ก็คือยัง สวยๆเดิมๆอยู่นะครับ เป็นแบบผิวหิ้งนะครับ มีค่าฝ้าดำๆขึ้นนิดหน่อยครับเพื่อนๆแต่ยังสภาพไม่ผ่านการใช้ครับ นี่นะครับ ลักษณะการปิ้นค่อนข้างปิ้นค่อนข้างเยอะครับ เนี่ยค่อนข้างปิ้นค่อนข้างเยอะนะครับเหรียญนี้นะครับ แสดงว่าตัวตัดกับตัวเหยียบเหรียญอยู่ค่อนข้างห่างกันนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ ถ้าที่เจอเขาบอกว่ามีตัวตัดทั้งหมด2ตัวครับเพื่อนๆนะครับลักษณะการปิ้นค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับ เยอะค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ นี่นะครับนี่นะครับค่อนข้างเยอะนะครับ ดูลักษณะรูเจาะนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นธรรมชาติเรียบนะครับ เจาะคมนะไม่มีลักษณะปิดหูปิดตาไปนะครับ เจาะค่อนข้างเจาะเต็มรูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลักษณะตัวตัดครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับตัวตัดหยาบๆนะครับ ตัวตัดหยาบๆของปี1กว่าๆนะครับ นี่นะครับ ตัวตัดหยาบๆนะครับบางจุดก็ตัดไม่ขาดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นทองเหลืองชุบนิกเกิลนะครับ เลยตัวตัดอาจจะเห็นไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ แต่ลักษณะเห็นแบบหยาบๆอยู่ค่อนข้างห่างๆกันนะครับ บางจุดก็ตัดขาด ตัดไม่ขาดครับ ลักษณะตัวตัดจะมี2ตัวครับเพื่อนๆนะครับเท่าที่ทราบข้อมูลมานะครับ มีตัวตัด2ตัวครับ นี่นะครับ นี่ครับ รายละเอียดต่างๆคมชัดนะครับ พื้นเรียบนะครับ พื้นเรียบไม่มีบวมนะครับนี่ครับเรียบสนิทไม่มีบวมเลยนะครับเพื่อนๆของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเหรียญปั๊มนะครับ ปั๊มมาจากโลหะซีรีส์มาแล้วความหนาเท่ากันหมดนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ รายละเอียดต่างๆคมชัดครับเพื่อนๆคมชัดมากๆเลยนี่นะครับ ท่านใดมีก็มาเปรียบเทียบกับผมได้นะครับ เหรียญพระนิรันตรายครับนี่ครับ ประสบการณ์เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนี่ได้ข่าวว่าหายห่วงกันเลยครับเหรียญรุ่นนี้ครับ ในราคาที่ปัจจุบันยังจับต้องได้ครับ เพื่อนๆท่านใดเจอเหรียญรุ่นนี้อย่าปล่อยให้หลุดมือนะครับ เพื่อนๆนะเป็นเหรียญของหลวงพ่อเอียปลุกเสกยุคต้นๆด้วยครับเพื่อนๆนี่ครับ ปัจจุบันเหรียญของท่านนี่ราคาแรงมากๆเลยนะครับณชั่วโมงนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญหนึ่งที่ท่านร่วมปลุกเสกเป็นประธานพิธีด้วยครับนี่นะครับ แล้วก็ยังราคาไม่แรงครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ ท่านใดมีก็มาเปรียบเทียบกับผมได้นะครับนี่นะครับ ลักษณะตัวเหยียบเหรียญด้านข้างนะครับหยาบๆนะครับ เหรียญหยาบๆครับ นี่ครับ นี่ครับ มีเป็นบาเหรียญเป็นขยักเป็นบาเหรียญตรงหูเหรียญนี่นะครับเห็นไหมครับนี่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็เลยได้เอามาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ลองรับชมกันอีกเหรียญหนึ่งครับ นี่นะครับโอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับโชคดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ